สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ในประเทศต่างประเทศเนาะครับ พี่น้องผู้ใส่แรงงานบ่ว่าจะอยู่ในประเทศต่างประเทศ ให้อยู่ดีไม่แห้งละล่ำเรื่อยๆเด้อพี่น้องเอ้ย ลุงอ้วนเป็นกำลังแรงใจให้ มื้อนี้ลุงอ้วนมาพ่อพี่น้องมันกำลังสิปล่อยงัวออกจากคอกจากฟาร์มพี่น้อง งัวไทยพื้นเมืองเฮา ลุงอ้วนเคยไปถ่ายทำพี่น้องอยู่พูนกลางโถกในโขงในป่าพุ่น มื้อนี้กำลังสิมาฮอดพอดีกำลังสิปล่อยพอดี เพื่อนพี่น้องเพื่อนกำลังสิปล่อยพี่น้องครับสวัสดีครับสวัสดีครับกำลังสิปล่อยงัวเนี่ย แต่ละย้ายข้างในพูนอยู่พุ่น
ยายในบ้าน
งัวทั้งหมดจักตัวครับนี่
เจ็ดสิบสามไป
ว่านะ งัวเจ็ดสิบสามตัวพี่น้องเพื่อนในเวลาปล่อย
ออกสามตัวแล้วไป อืม
เวลาปกติป่ะครับสี่โมงเนี่ย
เดี๋ยวสี่โมงห้าโมงแล้วมือเลย
เอ อ เพิ่นกำลังสิออกพี่น้อง งัวงามคักหลายตัว ออกจากทางเพิ่นก่อน
บ่มีไป
พี่ละพี่กัดบ้านกองขัน
ไป
บ้านโพสีกองขันพี่น้องหมู่หาหมู่สิบสองหน้าหนังพ่นไปใส่น้องค่าย
ไป
โอ้ยลูกอ้วน
ไปลงไปไป
ลูกอ้วนไปทางไหนล่ะครับเนี่ย
ไปทางนี้ครับ
อ๋อ ไอ้ลูกหลานจะสวนรถพอเด้อ
ไปไปไป
พี่น้องกองขันโพสีเพิ่งกำลังสิปล่อยงัวออกพี่น้อง
ไปครับไป ไปไป
เอาพ่อพอดี ไอ้บักเทือกได้ว่าจะขายว่าจะปล่อยกะ
ครับนี่
โอ้บักหนามุมบ่
ครับนี่ ช่วยช่วยไป
อืม
ไปบ่ไป
สิไปทางไหนโคกได้แล้วบัดนี้
ไปของเขาหมดละ
โอ้โคกมมอทางกันบ้านนี่คู่หมู่สิบสี่พุ่นบ่โอ
ครับนี่ละ
้
ไปลูกไปไป
ยายก็ไปน้ำบ่
ไปโยม
ยายก็แข็งแรงแท้ยายเลี้ยงงัว
ไปไปไป
มาเลยยายเอ้ยงัวพี่ออกแล้ว
ไปมามา ไป ไปไป
โอ้บักหนามุมเตี้ย
ครับ นี่
โอ้เพิ่นได้จะขวบเลย
มัน
พ่อสองไป
สามปีสี่ปีนี่วะ
สามปีแล้ว
ครับสี่ปีแล้ว
อืม
ว่าหาแต่ปีเองเนาะ
โอ้เปิดราคาขายตัวหนึ่งพี่น้องนั่นละบักยางไปอยู่ละนั่นหนาเราหม้อไส้น่ะ
นี่เราสอน
ง้อผู ประมาณสามขวบเลยละแต่เป็นง้อ
โบโบมามา
ไทยพื้นเมืองเฮา
ไปไป
ง้อเบิดคอกกันเปิดราคาขายตัวหนึ่งมันเพิ่นมาที่ขายออกอยู่ง้อผู โอ้ มันซ่อนพี่น้องอย่างง้อสิบเจ็ดสิบกว่าตัว
ออกสามตัวแล้ว
ฮะ
ออกสามตัวมันแม่ ไม่รู้อ่อน
โอ้เพิ่นออกลูกไม่สามตัว
ครับ
อืม ยางไปใส่ออก ปล่อยออกถนนในรถก็ยังย่อมเด้เนี่ย
บักบัว
<laughs> มาเด้อมาเด้อคนยางกลับไปยังมู่พุ่นอ่ะ
มาแม่มาแม่
พอคุ้มฝูงแยกตัวนี่
มีตัวเดียวนี่เลยครับ
ตัวเดียวดีบ่
ครับ
อ๋อเพิ่นนำเอาอัน ลูกคอกคนอยู่เด้พุ่น
อืม ได้กินน้ำข้น
อืม โอ้ขนาดอัน ปล่อยไปในอันเดินเลยมันบ่ได้เข้าคอกเนาะ
ครับ
มึงดูพุ่นขี่เพิ่นน่ะเต็มเลย
ไม่นี่แล้วมันหลายตัวมันหน่อยมันเย็นเหยียบมันหน่อยย่ำตื่นว่า
อืม อืมเขาได้คอกบ่ได้เนาะ
ครับ
งัวถือก็จะเอาหลายสู่พี่น้องเอ้ย
มันมาจับเอากับพี่แล้วมันไล่ของคอกพี่แล้ว
เออทีทีก็หลาย
ของคอก
ทีทางก็หลาย
อืม
ทีไปเป็นร้อยสองร้อยไร่พี่น้องเอ้ย คนฝากคุณกับแม่นเนาะ
อืม โคกปูนก็มี
ทางพี่กับแม่น
คุณท่าท่ามก็มี
ปื๊ดตะมองอยู่ ทางโคกก็มีทางท่ามก็มี
ทางคุณก็แม่นทางกวนคุณก็แม่นด้านหนึ่ง ตรงข้ามนี่ก็แม่นนี่
เออ ฝากถนนทางคุณกับแม่น เบิดตะมองเลี้ยง พี่แต่ว่ายามนี่มันแรงมันแหงเขาละ
ไม่ได้กินยาเพื่องน้ำรถเดียว
เอ อ <laughs> มาเด้อมาเด้อหมูไปเบิดแล้วพุ่นอ่ะ ง้อพอคุ้มฝูงคนบ่ทันกลับพี่น้องมันไป ปวนเปลี่ยนเยียงน้ำย่ายบุญ กินห้ำบ่คือหยัง
น้ำ
เออถ่ายกินห้ำ
อยากกินอันย่ำกล้วย
ถึงแม่ลูกอ่อนสามแม่เนี่ยบ่ปล่อยเพิ่นก็เลยบ่ไป
เอาไว้ก่อนมันนั่นนั่นเรือมันลูกมันไปนอนป่า
เออ
ยังยังไงกัน
ขันปล่อยแปลงสี่เทียน มันหลายตัวเบิ่งบ่ทั่วถึงติ
ครับ ตอนนี้นอนนะมาอยาก
อืม เพิ่นเห็นสามแม่ลูกอ่อนนี่บ่ไป เพิ่นก็เลยขึ้นไป อืม หมู่หนึ่งเขาโคกเขาป้าแล้วพุ่น
อืม
อันสิล้วงเอาพุ่นเลยบ่ครับหรือจังไดนี่
แล้วล่วงออกประตูนอกกูแล้ว
โอ้มีประตูอีกทางหนึ่งอยู่
ตรงนี้ตรงหน้ากูแล้ว
เออ เพิ่นบ่อยากไปแม่ยาย เพิ่นบ่อยากไปนำหมู่
บ่ให้บ่มามา บ่บ่มา
ยังว่าแล้ว เพิ่นว่าสิได้กินยากินห้ำสุตัว ไปลูกไปไปไปออกไปนำหมู่เด้อพุ่นน่ะ
ไปบ่บ่มามามา มาบ่มา
จอยกว่านี้อีกคันบ่บ่เสริมน่ะ
ไปแม่
<laughs>
ไป
ยุ่งไว้เพราะมันบ่ลม
มานี่
ครับ แม่ยายสวัสดีครับ
ครับ
อันนั้นคือว่าสิเปิดราคางวดตัวหนึ่งเตบักเถือกเตงพัน
เออบอกอันนั้นเราช่วยช่วยนะ
สวยวะ
<laughs> ซื้อไหนซื้อตัวซ้วย โอ้ตัวซ้วย ย้ายไปว่าไปเท่าไหร่ล่ะ
ฮะ ว่าไว้บ่เอาหลายดอกเอาสิบสี่นึง
โอ้ห้องไปราคาสิบสี่ โอ้งัวได้จะขวบเลยแม่
สามปีแล้ว
งัวสามปีแล้วโอ้งัวพอดีตัวนี้
โอ้พอดี
เอองัวบ่เฒ่าบ่อ่อนบ่แก่บ่อ่อน
ละ
ปีแล้วปวดเจ้า
ตัวสวยไว้พี่น้องเอ้ย
ซื้อตัวสวย
<laughs> ยายเราว่ากันจังไดมาเอาเบิ่งเอาเด้อแล้วห้องมาแพงหรอกห้องผ่านไว้สิบสี่ เออห้องผ่านไว้บ่บ่บ่ได้ ว่านั่นดอกมาต่อบ่ร่องเอาต่อร่องก็บ่ได้หลายแล้วว่านิดหน่อย
อืม
เอาห้องสิบสี่มองสีขายน่ะ ว่าผู ประมาณอายุสามปีแล้วว่า
เล็กน้อยเล็กน้อยเล็กน้อยกำลังแซ่บ
เออ เพิ่นเพิ่นครับ หนึ่งหมื่นสี่พันบาทเป็นย้ายแล้วว่างัวเจ็ดสิบกว่าตัวแล้วห้องเปิดราคาตัวเดียว <laughs> เออบักต้วยซ้วยเพิ่นเพิ่นว่า โอ้ อ่อนซ้อนพี่น้องเอ้ยหลายขังงัวแล้ว ในเวลาปล่อยแล้วลุงอ้วนเอาพ่อพอดีเลยย้ายกำลังสิปล่อยงัว
จังหวะพอดีนะ
ครับ เก็บภาพบรรยากาศงามๆกำลังสิออกควัก
เอ้ยลังยั่วยั่วผิดแต่ไทย
โอ้ย พวกมันไปหุ่มกินเฟี้ยงอยู่พุ่นเหรอหมู่หนึ่ง ยาย ไปหุ่มกินเฟี้ยงหมู่หนึ่งคือออกแล้วคือยังไง
เออเอามันกินของมันเลยสั้นละ
โอ้
แล้วก็ไล่ทอดลงไปพุ่นละ
เพิ่นสินำหากันเองหรอกเด้
ทอดไปอีกรอบนึงอีก
อืม
ทอดทั้งลมอีกรอบนึงเนี่ยนะ
โอ้ บ่หลงกันลืมงัวจักมือบ่แม่ มากมันเองติ สามแม่เนี่ยบ่ได้ปล่อยเลย คว้างคว้าเลย <laughs> แม่ลูกอ่อน
ออกไหมออกลูกไหม
พอก็ออกบ่พร้อมกันเลยเห็นบ่ โอ้ ปีนี้เพิ่นออกให้จักตัวแล้วล่ะงัวก็สามนี่บ่
ก็ออกเลย
อืม ผลงานของอันไอ้พอคุ้มฝูงเนี่ยเตี้ย
อืม
บักจอยนะเนี่ย
<laughs> เอาเพิ่นนั่นก็บ่ไปนำหมู่บ่น่ะ
นั่งก็โยนมา
อันบ่ว่า ว่าเพิ่นนั่นว่าน้ำป้อนนมอยู่ซุนั่นน่ะ
บ่จะนั่งต่างหาก
ว่า
ไปแล้ว
อ๋อน้ำป้อนนม งัวหลายอะไรก็ หลง นำมึงงัวตัวเพิ่นเปิดราคาขายก่อน เพิ่นว่า ประมาณหมื่นสี่พันบาทเพิ่นงัวผูน้อยตัวหนึง ก็บ่น้อยดอกว่าพอดีละสามปีเพิ่นเพิ่นมาทางไหนเนาะบัดนี้ เพิ่นเพิ่นเข้าป่าแล้วบ่ งัวเจ็ดสิบกว่าตัวเนาะ โอ้เพิ่นมาพากันมากินเฟี้ยงอยู่นี่ ของมัน พี่น้องทั้งบ้านกองขัน หมู่หา หน้าหนังพ้นไปใส่น้องค่ายพี่น้อง โอ้เพิ่นเข้าป่าแล้วพี่น้องเอ้ยมาบ่ทันมันหลายตัวอะไรก็ได้ เนี่ย ตัวซ้วยเพิ่นซื้อเพิ่น ว่ามันเพิ่นนี่บ่เนาะนี่เนาะ โอ้นี่พี่น้องเห็นอยู่นี่ ยังไงไปเขาคอกเขาฟาร์มหรือไปใช้การใช้งานพี่น้อง เนี่ย หนึ่งหมื่นสี่พันบาทป่ะท่าน งัวเกียรสิบก็โตย้ายแล้วเปิดราคาขายตัวเดียวนี่แหละเป็นงัวผู เนี่ย ย้ายแล้วว่า ของท่านไปหนึ่งหมื่นสี่พันบาทป่ะท่าน งัวย่ำแรงพี่น้อง อายุสามปี นี่แหละตัวเพิ่นเปิดราคาขายย่าย โอ้นซุ่มหนึ่งกำลัง เขาป้าไปพุ่น งัวเพิ่นเจ็ดสิบกว่าตัวพี่น้อง ลุงอ้วนมาพอพอดี แย่กันแล้วว่าเปิดราคาขายให้แน่เพิ่น ขายบักตัวสวยตัวเดียว อายุสามปีพี่น้อง ลุงอ้วนให้เบิ้งว่าหันละ แล้วห้องไว้ หนึ่งหมื่นสี่พันบาทว่าท่าน พิกัดกับยุพีละบัน กองขันโพสี หมูหาหมูสิบสองพี่น้องหน้าหนังพ้นไปใส่น้องค่าย เดี๋ยวลุงอ้วนที่ขอเบอร์โทรยายไว้ผมจักเบอร์โทรบ่เนาะยายจำได้บ่เนาะบัดนี้เนาะ อ่าเดี๋ยวลุงอ้วนที่ขอเบอร์โทรเพิ่งมีขันลงไว้ใต้คลิปเด้อพี่น้องขันเรามี ขันเราจำเบอร์โทรได้ ขันจำว่าได้ก็สิ เบอร์โทรลุงอ้วนเราลงไว้ใต้คลิป เอาคลิปนี้ก็จะประมาณนี้แหละพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเด้อพี่น้องเอ้ยเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ลุงอ้วนบ้านนาเนี่ย เป็นกำลังแรงใจพี่น้องนะครับคนทำงานบ่ว่าจะอยู่ในประเทศต่างประเทศ ให้อยู่ดีไม่แห้งลำลำไม่รวยสุขภาพแข็งแรง เมื่อทุกผู้ทุกคนครับผมสวัสดีครับ